Suzuki Easy Drive เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki ได้ง่ายๆทุกรุ่น ผ่อนสบายในสไตล์คุณ เลือกรับแคมเปญสุดคุ้มค่า ดอกเบี้ย 0% หรือขับฟรี 90 วัน หรือเลือกผ่อนนานสูงสุด 99 เดือนไปเลยครับ กับโปรโมชั่นพิเศษเพื่อทุกคน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือเว็บไซต์ suzuki.co.th ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรักที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ วันนี้นำเนื้อหาของยูไนเต็ดมาฝากกันในวันพุธที่ 5 มิถุนายนนะครับมีเรื่องราวภายในทีม เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนของเซอร์จิมเพิ่มเติมอีกนะครับตำแหน่งใหม่ที่มีคน ระดับสูงเข้ามาอีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นคนคุ้นเคยของโอมาเบอร์ด้าด้วยครับจะเข้ามาทำงานร่วมกัน ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด รวมถึงข่าวซื้อขายนักเตะครับทั้งดีลกองหลังกองกลางแล้วก็กองหน้าที่จัดเต็มในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมามีอัปเดตเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยจากวันก่อนนะครับแล้วก็เป้าหมายเดิมยังคงมีอยู่ส่วนเป้าหมาย ที่เคยมีข่าวมานานแล้วก็กลับมาเชื่อมโยงอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากที่สื่อนำมาพูดถึงวันนี้ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณมากครับ มาดูเรื่องของเอริค เทนฮากกันก่อนครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็อัปเดตไปตั้งแต่วันก่อนแล้วว่าความคืบหน้าเรื่องการตัดสินใจตำแหน่งของเขาจากบอร์ดบริหารว่าจะได้อยู่ต่อหรือเปล่าเนี่ยน่าจะมีขึ้นในสัปดาห์นี้ครับหรือไม่ก็ก่อนที่ตลาดซื้อขายจะเปิดขึ้น โดยคนที่จะตัดสินใจร่วมกันกับเซอร์จิมก็จะมีชองโค้ดบรองครับที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลเกี่ยวกับตำแหน่งของเทนฮากรวมถึงเซอร์เดฟเบลฟอร์ดที่อาจจะต้องพูดคุยกันว่าจะให้เทนฮากอยู่ต่อหรือเปล่าหรือว่าจะเปลี่ยนโค้ชเป็นคนใหม่เข้ามา ตลาดซื้อขายจะเปิดขึ้นวันที่ 14 มิถุนายนนี้ครับนั่นแปลว่าถ้าตลาดเปิดแล้วเนี่ยทีมอื่นๆเดินหน้าไปในเรื่องของการซื้อขายยูไนเต็ดก็ต้องเร่งเรื่องผู้จัดการทีมให้จบครับไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะตามหลังทีมอื่นๆอีกเพราะว่าทีมอื่นเขามีโค้ช ที่พร้อมทำงานอยู่แล้วเอริค เทนฮากก็คงอยากจะรู้อนาคตของตัวเองเหมือนกันว่าเขาจะได้คุมต่อหรือเปล่าถ้าไม่ได้คุมก็คงไปหางานใหม่แล้วก็ล่าความสำเร็จกับทีมอื่นต่อไปแต่ถ้าได้อยู่ยูไนเต็ดต่อผมเชื่อว่าเขาจะต้องกลับมาทำให้ทีมดีขึ้นกว่าฤดูกาลที่ผ่านมาจากบทเรียนที่เกิดขึ้นในซีซั่นที่แล้วครับทั้งเรื่องตัวเจ็บการวางแผนต่างๆแล้วก็การทำงานร่วมกับนักเตะการเปลี่ยนแปลงภายในทีมยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับรายงานจากไมค์คีแกนนักข่าวเดลิเมลบอกว่าเซอร์จิมเรดคลิฟและก็เอนิออส ต้องการให้พนักงานที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหารของนักเตะ ในห้องอาหารเนี่ย จะไม่สามารถรับประทานอาหารกับนักเตะได้อีกต่อไปครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องความเป็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ข้อมูลภายในเกี่ยวกับแท็กติกต่างๆรวมถึงโภชนาการด้วยเพราะปกติแล้วในห้องอาหารหรือว่าการรับประทานอาหารของนักเตะชุดใหญ่เนี่ยก็จะมีแค่คนที่เกี่ยวข้องภายในทีมเท่านั้น ส่วนนี้ควรจะทำตั้งนานแล้วครับมันเหมือนกับเป็นการแก้ปัญหาที่แมนยูไนเต็ดเดินตามหลังจากทีมอื่น ที่เขาพัฒนาไปก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องพนักงานส่วนต่างๆภายในทีมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างทั้งให้กลับมาทำงานที่ออฟฟิศแล้วไม่มีการ work from home จัดการพนักงานส่วนเกินที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือทีมออกไปรวมถึงวัฒนธรรมเก่าๆที่เคยทำงานภายใต้กลุ่มของ เอ็ดวูดเวิร์ดก็ถูกปลดออกไปหลายคนครับ อีกหนึ่งอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเป็นเรื่องดีครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดึงตัวโทบี้เครก ประธานเจ้าที่ฝ่ายสื่อสารเข้ามาทำหน้าที่ในสโมสรเป็นคน ใหม่คนล่าสุดที่จะเข้ามาช่วยกับโอมาเบราเซอร์จิมเรคิปเซอร์เดฟเบลฟอร์ดชองโคดบอง แล้วก็รวมถึงเจสันวิลค็อกครับเขาจะมา ดูแลเรื่องการสื่อสารต่างๆนะครับ โทบี้เครกนี่เคยอยู่กับเชลซีแล้วก็แมนซี่มาด้วย และเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งในด้านนี้กับงานที่เขาทำ ผ่านประสบการณ์ในสโมสรฟุตบอลอังกฤษมาหลายคนรู้จักกับโอมาเบรามาแล้วครับเพราะฉะนั้นก็จะทำงานกันอย่างราบรื่นเป็นการจ้างงานเอาคนที่เก่งระดับหัวกะทิเข้ามาอยู่รวมกันของ INEOS เพื่อการย่นระยะเวลาในการประสบความสำเร็จของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอนาคตซึ่งถือเป็นเรื่องดีมากๆนะครับโดยโทบี้เครกจะเริ่มงานทันทีครับกับแมนยูไนเต็ดตอนนี้คนเก่าๆเริ่มจะทยอยออกไปเกือบหมดแล้วนะครับคนใหม่ๆเริ่มเข้ามา เหลือเรื่องของนักเตะอีกอย่างที่น่าจับตามองในช่วงตลาดปัจจุบัน มาดูข่าวซื้อขายนักเตะกันบ้างครับรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนพูดถึงดีลกองหลังที่เชื่อมโยงยูไนเต็ดมายาวนานแล้วครับแต่ว่าข่าวหายไปพักหนึ่งตอนนี้กลับมาอีกครั้งก็คือดีลของกอนซาโล อินาซิโอจากสปอร์ติ้งลิสบอนยูไนเต็ดเนี่ยยังทำงานเรื่องนี้อย่างแข็งขันครับที่จะพยายามดึงเซนเตอร์แบ็กเท้าซ้ายเข้ามาช่วยลิซโดมาร์ติเนสซึ่งอินาซิโอเนี่ยเล่นเท้าซ้ายเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยูไนเต็ดชื่นชมกับการติดตามฟอร์มมาโดยตลอด มีค่าสัญญาที่51ล้านปอนด์นะครับก็เชื่อว่าสโมสรก็เล็งไปที่เซนเตอร์เท้าซ้ายเพื่อมาช่วย เกมรับเหมือนกันเช่นเดียวกับฝั่งขวาที่วารานออกไปแล้วนะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับชองแคลร์โตดิโบ รวมถึงเลนนี่โยโรกองหลังจากลิวอีกคนหนึ่งด้วยซึ่งเป็นเป้าหมายหลักในตำแหน่งฝั่งขวาส่วนฝั่งซ้ายนอกจากกอนซาโล อินาซิโอแล้วก็ยังมีมาร์เกอร์ฮีที่เชื่อมโยงอยู่เช่นเดียวกับจอร์ดเบนเวตของเอเวอร์ตันครับพวกนี้เป็น shortlist ที่สโมสรกำลังพิจารณาและดึงตัวมาร่วมทีมอยู่ที่ว่าดีลไหนราคาจะเหมาะสมมาดูข่าวกองกลางกันบ้างครับที่ คาเซมิโร่มีลุ้นจะออกจากทีมเพราะว่าสัญญาเหลือ2ปีและตลาดรอบนี้น่าจะขายได้แพงที่สุดแล้วถ้าเขาไม่ต่อสัญญาออกไปนะครับมีบทสัมภาษณ์ของนอร์ดินอัมราบัตพี่ชายของโซเฟียอัมราบัตนักเตะยูไนเต็ดบอกว่าคาเซมิโร่จริงๆแล้วไม่ได้เจ็บ อะไรมากนักในเกมกับ แมนซีนัดชิงเอฟเอคัพ เขารู้ว่าเขาจะไม่ได้ออกซ้ายครับเขาก็เลยคิดว่างั้นผมก็ไม่มีชื่อสำรองเลยแล้วกันไปอยู่ที่บอร์ดจันเลยนะครับเขาฟิตพอที่จะลงเล่นได้ ก็น่าจะทำให้คาเซมิโร่เนี่ยมีความไม่พอใจในทีมเกิดขึ้นเหมือนกันจากรายงานล่าสุดแต่ก็ต้องรอดูว่าสโมสรในซาอุดิอาระเบียจะยื่นมาที่ราคาไหนและยูไนเต็ดจะพร้อมปล่อย ไปหรือเปล่านะครับถ้ากำลังรอมิดฟิลด์คนใหม่ที่เชื่อมโยงอยู่ครับมีข่าวกับหลายคนและก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆซึ่งหลายๆสื่อในอังกฤษบอกว่ายูไนเต็ดจะเร่งดีลใหม่ทันทีหลังจากทราบสถานการณ์การตัดสินใจเรื่องผู้จัดการทีมว่าจะเป็นเทนฮากต่อหรือว่าจะเป็นคนใหม่เข้ามานะครับ พูดถึงกองกลางแล้วต้องบอกว่าเมื่อคืนผมได้มีโอกาสรับชมเกม อุ่นเครื่องโปรตุเกส เจอกับฟินแลนด์ครับจบเกมเนี่ยโปรตุเกสชนะไป 4-2 ซึ่งนำก่อน 3-0 ด้วย ต้องบอกว่าการเล่นของจอห์นเนเวสดูเนียนตามากๆแล้วก็เล่นได้ทั้งเบอร์ 6 เบอร์ 8 แล้วก็เบอร์ 10 ครึ่งแรกเนี่ยเขาเล่นเป็นเบอร์ 8 นะครับให้ จอปริญญายืนต่ำเป็นมิดฟิลด์ตัวรับให้แล้วก็ขึ้นมาปั้นเกมบ้างเป็นบางครั้งสำหรับจอห์นเนเวสก็ออกบอลสั้นบอลยาวได้แม่นยำแล้วก็ตัดบอลได้ดีหลายๆครั้งรวมถึงเข้าประชิดตัวผู้เล่นฟินแลนด์ให้พลิกไม่ง่าย แต่พอครึ่งหลัง โรเบโต มาร์ติเนสถอด จอปริญญาออกไปขยับจอห์นเนเวสมายืนต่ำแล้วก็ให้บรูโน่ แฟร์นันเดสลงมาเล่นกับวิตินยาเป็นมิดฟิลด์ปั้นเกมเนเวสก็ทำได้ดีเช่นกันครับในการคุมจังหวะคือถ้ายูไนเต็ดจะสร้างทีมเพื่ออนาคตแล้วแล้วก็ต้องการนักเตะอายุน้อยเนี่ยจอห์นเนเวสตอบโจทย์แน่นอนกับอายุ 19 ปีมาเล่นกับไมนูที่ 19 ปีเหมือนกันใช้งานได้ 4-5 ปีเป็นอย่างน้อยหรือถึง 10 ปีเลยครับแต่ด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงเนี่ย บวกกับมีคู่แข่งในดีลหลายทีมอาร์เซนอลก็สนใจ แล้วก็ยังมีสัญญายาวกับเบนฟิก้าอยู่ด้วย ซึ่งความคืบหน้าในยูไนเต็ดเริ่มรุกมากขึ้นแล้วนะครับรายงานจากเรคคอร์ดสื่อโปรตุเกสบอกว่ายูไนเต็ดยื่นข้อเสนอเข้าไปแล้วที่ 51 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อจอห์นเนเวสคือเป็นการเปิดการเจรจายื่นไปเพื่อให้พูดคุยก่อนซึ่งเบนฟิก้าปฏิเสธทันทีครับพวกเขาต้องการอย่างน้อยประมาณ 85 ล้านปอนด์หรือ 100 ล้านยูโร ก็คงจะต้องหาทาง คุยกันต่อไปแล้วก็พยายามหาข้อสรุปถ้าจะเล่นดีลนี้จริงๆถ้าไม่เล่นดีลราคาถูกกว่านี้นะครับซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้ถ้าเกิดยูไนเต็ดไปเลือกลดสเปคกองหน้าที่จะมาช่วยฮอยลุนเนี่ยให้ราคาถูกลงหน่อยรวมถึงเซนเตอร์อาจจะต้องเลือกไปที่ดีลยืมตัวหรือว่าดีลที่ไม่แพงมากสักหนึ่งดีลแล้วก็พยายามขายนักเตะที่ไม่ใช้งานหรือว่าอายุเยอะเนี่ยให้ได้ราคา มากที่สุดครับดิวอย่างจอร์นซานโชเมสันกรีนวูด คาเซมิโร่รวมถึงแอนโทนีเนี่ยเป็นอีก 4-5 ดิวที่เป็นปัจจัยสำคัญเหมือนกันในตลาดรอบนี้ ถ้าเกิดปล่อยได้สัก 2-3 ดิวแล้วราคาพุ่งรวมกันในทุกดิวเนี่ยได้ระดับ 100 ล้าน ผมว่าจอห์นเนเวสยังพอมีโอกาสที่จะเดินดิวได้ เว้นแต่ว่าทีมใหญ่อื่นที่จะเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วมาโน้มน้าวใจหรือว่าเปลี่ยนใจเนเวสให้ไปทีมที่ดีกว่า เกมเมื่อคืนในบรูโน่ แฟร์นันเดสยิง 2 ประตูนะครับสุดสวยลูกหนึ่งในประตู 3-0 ปั่นโค้งๆเสียบเสาเข้าไป ส่วนลูกที่ 4 ก็หลอกหน้าเท้ายิงหลอกผู้รักษาประตูแบบเรียบๆครับให้ชนะฟินแลนด์ไป 4-2 ซึ่งเป็นเกมที่บรูโน่เล่นแค่ 45 นาทีร่างกายไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเยอะและพร้อมสำหรับยูโรในช่วงกลางเดือน ดิวของกองหน้าเนี่ยฟาบริซิโอ โรมาโนอัปเดต ดิวเบนจามินเซสโก้ที่เนื้อหอมมากๆครับทั้งยูไนเต็ดเชลซีและอาร์เซนอลเนี่ยต่างต้องการมีเซสโก้ในโปรเจกต์ระยะยาวกับทีมนะครับ ตอนนี้เซสโก้ต้องตัดสินใจว่าเขาจะย้ายออกจากไลป์ซิกหรือเปล่าเพราะว่าทั้ง 3 ทีมเนี่ยต่างยื่นข้อเสนอไปให้เขาพิจารณาแล้วนะครับแล้วก็เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจด้วยกับดีลสำคัญในช่วงตลาดรอบนี้ ยังเป็นขั้นตอนระหว่างนักเตะอยู่นะครับยังไม่ใช่ขั้นตอนของสโมสรที่ต้องไปคุยกับไลป์ซิกเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอยู่ที่ตัวเซสโก้เองว่าอยากไปทีมไหนแล้วก็ข้อเสนอ ทีมไหนให้ค่าเหนื่อยจับต้องได้รวมถึงโบนัสมากที่สุดผมว่ามีโอกาสที่เซสโก้จะไปทีมนั้นซึ่งข่าวมาแรงก็คืออาร์เซนอลนั่นเองครับ กับดิวปีขวาที่เชื่อมโยงมายาวนานตั้งแต่ปีใหม่ครับไมเคิลโอลิเซ่มีรายงานจากเบนจาคอบถึงปัจจัยสำคัญที่จะปิดดิวนี้ได้หรือว่าจะโน้มน้าวใจนักเตะให้มาสู่ทีมได้ตอนนี้เนี่ย คู่แข่งที่น่ากลัวในดิวนี้ก็คือเชลซีครับเพราะว่าเชลซีกำลัง เร่งดิวนี้อย่างเต็มที่เพื่อหาข้อสรุปในอีกไม่กี่วันข้างหน้าในการทำงานเชิงรุกนะครับ พวกเขาหวังจะเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้เพื่อคว้าตัวโอลิเซ่ จาคอบบอกต่อไปว่า หัวใจของโอลิเซ่เนี่ยอยู่ที่ยูไนเต็ดครับแต่ว่าปัจจัยอย่างหนึ่งที่เขาจะดูด้วยก็คือโอกาสการลงเล่น เวลาที่เขาจะได้ลงสนามสัญญาว่าจำนวนกี่ปีเรื่องของโบนัสแพ็กเกจต่างๆ เขาอยากได้สัญญายาวเพื่ออนาคตที่แน่นอนแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือทีมที่จะไปควรจะได้มีโอกาสหรือแนวโน้มที่จะได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วก็คว้าถ้วยรางวัลรายการใดสักรายการหนึ่งมาครอบครองครับนี่คือปัจจัยสำคัญที่โอลิเซ่จะเลือกย้ายไปทีมไหนเดินหน้ากันต่อในช่วงตลาดซื้อขายครับท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจครับเราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ